ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตรงหน้า วเด็จ ยกอก อึบ
สว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างคนออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลแต่จะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางก็จะติดตัวไว้
พระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพันโทสว่างวงศ์แพทย์ รับกองพันทหารราบ2กรมทหารราบที่152พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วย และสมาคมแม่บ้าน ทหารบกสาขากองพันทหารราบ2กรมทหารราบที่152มีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมชุมนุมอย่างพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบ อีกคำรบหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทรงเกษมสำราญปราศจากโรคาพยาธิแผ้วพานมีพระชนมายุยิ่งยืนนานพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลเป็นมิ่งขวัญ ของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์กาลเทิน
เย็นศิราเพราะพระบริวาร ประชาเป็นสุข ขอบรรดา ประสงค์ใด
ครับลำดับต่อไป
มาตั้งไกลแสนไกลจนทุกคน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างคนออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลแต่ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เธอเดินทางก็จะติดตัวไว้ ว่าพี่คงคิดถึงเธอ มากเท่าไรไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน